ค่ะสวัสดีค่ะพบกับสาวนวล กกอกนะคะ วันนี้นะคะ ลุงพลก็จะมามอบพัดลมนะคะ ให้กับผู้ใหญ่นะคะ
แต่เช้า ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินเลย
เอาสิเลยลุงพล
ยังไม่มา
โอ้ยายอยากกินส้มตำไหมเดี๋ยวไปตำส้มตำให้
สวัสดีค่ะ
รับรองยายแซ่บ
คุณป้าคิดดี
พักเที่ยงก่อนแล้วฉัน
นี่นะคะก็จะมามอบพัดลมนะคะ มีหลายๆช่องเหมือนกันนะคะ
ให้ลุงมาก่อนเนาะ
รอลุงอยู่ค่ะ
ตอนนี้ป้าก็นั่งรอลุงอยู่นะคะ
มาแล้วลงมาแล้ว
เอาแล้วถุงข้าวล่ะ
เดี๋ยวหาข้าวให้
เตรียมมาแล้วน่ะเป็นลุงก็ถุงใส่ ชอบใส่ถุง ไอ้เจ๊ทานลุงนี่ถุงขาวนะผู้ว่านั่นผู้ว่าใส่นั่นถุงขาวลุงไม่ใส่
ตอนนี้รอลุง
อันนั้นอยู่
ผู้ใหญ่ไม่ใหญ่
การดเต็มอีแล้วบัด เวร
เจ็ดแปดเครื่องนะครับ เจ็ดเครื่องนะครับเพราะว่าเครื่องแรกเป็นของคุณรัชนีโลกายุนะครับ
จบไลฟ์ค่ะ
ไปแล้ว
น้ำนี่เรามามอบ
อันดับแรกนะครับอันดับแรกนะครับที่มอบก็คือ วงมีจากช่องที่นี่เรื่องจริงนะครับ อันดับแรกนะครับอันที่สองคือมีเอสตอรี่ อันที่สามก็คือคุณรัชนีโลกายุทธ ต่อไปนะครับก็อยู่ในขั้นตอน รอดูแป๊บนึงครับ
เออ
โอเค
อ้าวมาก
ช่องป้า
เดี๋ยวยายเป็นโร เดี๋ยว
เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาก็หลังเข้ามาหอด
ตอนนี้ลุงก็กำลังจะเข้ามานะคะ
ตัดถ่ายแล้วเบิดมื้อ
ถ่ายได้ครับ
ได้บ่ได้ก็ถ่ายแล้วล่ะ เห็นฮอดตูดโอ้
ไม่ตาย
หันมาเลย
หันหน้าเลย
หันไป
มีปากกาไหมครับ
อันไหน ไลฟ์สดอันนั้นน่ะ เอาไปนะ ยืน ยืน คนอื่นเขาลำบาก
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดี